โอ้ยอย่างสวยเลยครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายลุงป้าน้าอาสุขูสุคนครับ มื้อนี้มาเดียวครับบินเดียว พาพี่พาน้องมาลุยป่าดอกกระเจียวคือเก่าแล้วครับ ดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวาน เข้ามาถึงก็จัดเลยครับ ยังงามๆอยู่ สวยๆเลยครับ กระเจียวแดง สวยครับ เอาตามไปลงไปชมด้วยกันครับผม โอ้ย งามครับ กำลังงามครับ สวยครับ อีกดอกครับ วันนี้เป็นไปได้กับซีเนนดอกกระเจียวแดงแล้วครับ อืมสวยๆครับ เปลี่ยงข้างละ โอ้ โอ้สวยครับ กำลังสวย อืม งามครับ งามหลายครับ สวยครับ อ๋อสวยครับ ถือว่ายังบกแก่ครับยังใส่ได้อยู่ เอานี่งามครับ มันรอฝนพี่น้องเอ้ย โอ้งามครับ โอ้ โอ้ <laughs> เบิ่งครับ งาม สวยครับ สวยสวย บึดนี่งามครับ สวยสวย โอ้ ขาดอีกแล้ว <laughs> เอาถือว่ายังใส่ได้ครับ นี่พี่น้อง อลังการงานสร้างความงามของดอกกระเจียวแดงครับ สวยครับ กำลังงามครับ สองดอก โอ้ยมันเหี่ยวแดดหมดครับพี่น้องเอ้ย งามครับ โอ้งามครับ สวยครับ สวยครับ เอาสวยสวยครับ โอ้สวยงาม อืม สวยงามครับ งามครับ นี่สวยๆ โอ้ สวยครับ ฮะสวยๆครับ คู่แฝดเลยตัวนี้ <laughs> อ่างามครับ งามครับ สวยครับ โอ้ขาดซ้ำ สวยๆ อือ สวยครับ อ๋อสวยๆครับ อือ กำลังงามครับ สวยครับ กำลังแทง ไหนบ่ โอ้ยสวยครับ สวยครับ โอ้ งามครับ สุดยอดสวยงามมาก เนี่ย งามครับ งามครับ งามเลยครับ อืม สวยๆสุดยอดครับ สวยๆ สวยครับ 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 งามครับ โอ้ยกำลังงามครับ มาชมผลงานของมื้อนี้ครับ ถือว่า พอได้ อยู่คือกันครับมื้อนี้เอางามครับมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเลย ชมผลงานของมื้อนี้ครับ สุดยอดอลังการมื้อนี้ สวยเลือกได้ <laughs> งามๆครับ มีแต่อ่อนๆกำลังจุ๋ม ส่วนนี้กับบานได้จังน้อยแต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ครับ ดอกกระเจียวขาวก็ได้กำหนึ่งมื้อนี้เน้นดอกกระเจียวแดงครับดอกกระเจียวขาวบ่อยากเอากระดอก เอา สวยๆงามๆครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ มือใหม่จังว่ากันใหม่ สวยๆงามๆครับผม ครับครับบานนี้ สวยๆงามๆ